อืม นี่ก็ใช่ เอ๊ะ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่อีก ฮ่า มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้โห เราใช้เลเซอร์กันทั่วไปหมดเลยนะเนี่ย แล้วเลเซอร์มันคือแสงอะไรกันล่ะครับ เลเซอร์เป็นคำภาษาอังกฤษที่ย่อมาจากคำว่า Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation ซึ่งแปลได้ว่า การขยายแสงโดยกระบวนการเปล่งรังสีแบบถูกกระตุ้น เอ๊ะ แล้วกระบวนการการเปล่งรังสีแบบถูกกระตุ้นเนี่ย มันเป็นอย่างไรกันนะ ทฤษฎีในกลศาสตร์ควอนตัมกล่าวไว้ว่า อิเล็กตรอนในอะตอมจะโคจรอยู่เป็นชั้นๆ ที่ระดับพลังงานไม่เท่ากัน และมีค่าไม่ต่อเนื่อง ระดับพลังงานชั้นล่างสุดที่เรียกว่าสถานะพื้น หรือ ground state จะมีค่าพลังงานต่ำสุด และระดับพลังงานที่ชั้นสูงๆขึ้นไป ที่เรียกว่าสถานะกระตุ้น หรือ excited state นั้น จะมีค่าพลังงานมากขึ้นมากขึ้น และระดับชั้นพลังงานก็จะอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ เนื่องจากระดับพลังงานในชั้นสูงๆมีค่ามากกว่าระดับพลังงานในชั้นล่างนี้เอง ทำให้ระดับพลังงานชั้นล่างเสถียรกว่า ด้วยเหตุนี้ อิเล็กตรอนจึงชอบที่จะอยู่ในระดับพลังงานชั้นล่างมากกว่าชั้นบนๆ เมื่อมีโอกาส อิเล็กตรอนทั้งหลายที่อยู่ในระดับพลังงานชั้นบน จึงแย่งกันลงมาอยู่ในระดับพลังงานชั้นที่อยู่ต่ำกว่าเสมอ เอ๊ะ แต่ที่ว่างชั้นล่างก็มีจำกัดนะครับ เฮ้อ ถ้าอย่างนั้นยอมอยู่ชั้นที่สูงขึ้นไปอีกนิดก็ได้ ดีกว่าอยู่ชั้นบนๆขึ้นไปเลย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ไอน์สไตน์แสดงให้เห็นว่าถ้าเราให้พลังงานเช่นการฉายแสง ซึ่งมีค่าพลังงานเท่ากับผลต่างของระดับพลังงานคู่ใดๆแบบนี้ ให้กับอิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงานชั้นล่าง พลังงานที่เราให้เข้าไป จะไปกระตุ้นให้อิเล็กตรอนโดดขึ้นไปอยู่ในระดับพลังงานชั้นที่สูงกว่า เราเรียกกระบวนการนี้ว่า การดูดกลืนรังสีแบบถูกกระตุ้น หรือ stimulated absorption แต่เพราะพวกมันไม่ค่อยอยากจะอยู่ในชั้นที่สูงเท่าไหร่ พวกมันเลยยอมปล่อยพลังงานที่ดูดกลืนมา เพื่อแลกกับการได้มาอยู่ชั้นล่างๆทีละตัวสองตัวด้วยความเต็มใจ การปล่อยพลังงานที่เกิดจากความสมัครใจของอิเล็กตรอนนี้ เราเรียกว่า กระบวนการการเปล่งรังสีแบบเกิดขึ้นเอง หรือ spontaneous emission ถ้าพิจารณาในทฤษฎีทวิภาคของสสารแล้ว จะพบว่าพลังงานที่ปล่อยออกมานั้น จะอยู่ในรูปของกลุ่มพลังงาน หรือที่เราเรียกว่าโฟตอน ซึ่งมีสถานะเป็นได้ทั้งสสารและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จากสมมติฐานของพลังค์พบว่า พลังงานดังกล่าวมีความถี่ดังสมการ E เท่ากับ เอช เอฟ แต่เนื่องจากค่าของพลังงานที่อิเล็กตรอนปล่อยออกมานั้นมีค่าคงที่ พลังงานที่อิเล็กตรอนทุกตัวปล่อยออกมาจึงมีความถี่เท่ากันไปด้วย และถ้าความถี่นั้นอยู่ในช่วงความถี่ของแสงที่มองเห็น พลังงานที่อิเล็กตรอนปล่อยออกมาก็คือคลื่นแสงที่เรามองเห็นนั่นเอง แต่เพราะการปล่อยพลังงานของอิเล็กตรอนในกรณีนี้เกิดขึ้นไม่พร้อมกัน แม้ว่าแสงที่อิเล็กตรอนเปล่งออกมาจะมีความถี่เดียวกัน แต่เริ่มต้นปล่อยไม่พร้อมกัน หรือที่เราเรียกว่าแสงมีเฟสต่างกัน แสงที่มีโฟตอนซึ่งมีเฟสหลายๆเฟสรวมกันนี้ จะเป็นแสงที่ไม่มีความเป็นระเบียบ เราเรียกแสงนี้ว่าแสงไม่อาพันธ์หรือ incoherent light แล้วอิเล็กตรอนส่วนน้อยที่ค้างอยู่บนระดับชั้นพลังงานบนล่ะครับ จะลงมาได้บ้างไหมเนี่ย สำหรับอิเล็กตรอนที่ค้างอยู่ชั้นบนนั้น ก็อยากลงมาเหมือนกันครับ แต่ก็ต้องรอให้ถูกกระตุ้นด้วยพลังงานค่าเดิมอีกรอบอย่างนี้ เห็นไหมครับพวกมันลงมากันแล้ว ลงมาพร้อมกันเลย แล้วก็ปล่อยพลังงานที่ดูดกลืนเข้าไปออกมาด้วย การเปล่งรังสีหรือการปล่อยแสงของอิเล็กตรอนที่ต้องอาศัยพลังงานเข้าไปกระตุ้นนี้ เราเรียกว่ากระบวนการการเปล่งรังสีแบบถูกกระตุ้น หรือ stimulated emission นั่นเอง จากการที่พวกมันถูกกระตุ้นและลงมาที่ระดับพลังงานชั้นล่างพร้อมๆกัน พลังงานที่พวกมันปล่อยออกมา นอกจากจะมีความถี่เท่ากัน และเท่ากับความถี่ของพลังงานที่เข้าไปกระตุ้นใหม่แล้ว พลังงานเหล่านั้นจึงเริ่มต้นด้วยเวลาเดียวกัน หรือมีเฟสตรงกัน ดุจดั่งกองทหารที่เดินสวนสนามนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ โฟตอนที่ได้จากการกระตุ้นอิเล็กตรอนในกรณีนี้ จึงมีความเป็นระเบียบสูง เราเรียกแสงประเภทนี้ว่า แสงอาพันธ์หรือ coherent light และจากการที่โฟตอนทั้งหมดมีความถี่เดียวกัน แถมเฟสเท่ากันอีก เมื่อใช้หลักการรวมกันของคลื่นจะพบว่า แสงที่ออกมามีแอมพลิจูดเพิ่มขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่าความเข้มของแสงก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย ลองคิดดูสิครับ เราใช้แสงไปกระตุ้นหนึ่งครั้ง เราได้แสงที่มีความถี่เดียวกับแสงที่เราไปกระตุ้น แต่ความเข้มออกมามากขึ้น เสมือนหนึ่งว่าแสงที่เราส่งไปกระตุ้นนั้น มีการขยายความเข้มเพิ่มมากขึ้น เราจึงเรียกกระบวนการนี้ว่าเกิดการขยายแสงหรือ light amplification นั่นเอง ด้วยเหตุนี้ แสงเลเซอร์ จึงเป็นแสงที่เกิดจากกระบวนการการเปล่งรังสีแบบถูกกระตุ้นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และแสงที่ได้ก็จะเป็นแสงอาพันธ์ที่มีความเป็นระเบียบสูง ซึ่งความเป็นแสงอาพันธ์นี้เลยนำไปสู่การประยุกต์ใช้งานในด้านต่างๆมากมาย เห็นไหมครับว่า แม้ว่าเป็นชนส่วนน้อย แต่ก็ยังทำประโยชน์ให้สังคมได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเงื่อนไขแรกของการทำให้เกิดแสงเลเซอร์ได้ ก็คือการกระตุ้นให้อิเล็กตรอนจากระดับพลังงานชั้นล่าง ขึ้นไปชั้นบนให้มากพอ แล้วรอใช้พลังงานกระตุ้นให้พวกมันตกลงมาที่ชั้นล่างทีเดียว โดยกระบวนการการเปล่งรังสีแบบถูกกระตุ้นนะสิครับ ลองดูกันดีไหมครับ แต่เอ๊ะ ผมฉายแสงให้อิเล็กตรอนที่ระดับพลังงานชั้นล่างเท่าไหร่เท่าไหร่ อิเล็กตรอนที่ขึ้นไปอยู่ระดับพลังงานชั้นบน ก็ขึ้นไปได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนี่ครับ สงสัยจะเป็นเพราะสมดุลความร้อนแน่ๆเลย อย่างนี้แล้วอิเล็กตรอนที่รอให้เรากระตุ้นจนเกิดกระบวนการการเปล่งรังสีแบบถูกกระตุ้นคงไม่พอแน่ๆ อย่างนั้นเราคงต้องทำให้จำนวนอิเล็กตรอนที่ระดับพลังงานชั้นบน มีเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น จนมีค่ามากกว่าจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงานชั้นล่าง หรือเรียกว่าเกิดปรากฏการณ์การผกผันของประชากร หรือ population inversion ก่อนอ่าถ้าอย่างนั้นคงต้องเพิ่มเงื่อนไขการผลิตแสงเลเซอร์ขึ้นไปอีกข้อนึงนะสิครับ เอ๊ะเราจะทำไงดีนะอ่านึกออกแล้ว เริ่มจากการกระตุ้นอิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงานชั้นล่างขึ้นไปก่อน แล้วก็หาสสารที่มีระดับพลังงานที่อยู่ต่ำกว่าระดับพลังงานชั้นบนที่เรากระตุ้นอิเล็กตรอนขึ้นไป ถ้าระดับพลังงานชั้นใหม่นี้น่าอยู่มากพอ หรือที่เราเรียกว่าสถานะกึ่งเสถียรหรือ metastable state แล้วก็ เราก็จะสร้างสภาวะผกผันระหว่างระดับพลังงานชั้น อี หนึ่ง และ อี ศูนย์ ได้ไม่ยากเย็นเลย เห็นไหมล่ะครับ เอาเป็นว่าเราคงต้องเพิ่มเงื่อนไขในการผลิตแสงเลเซอร์ขึ้นอีกข้อหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าไปสสารที่ทำให้เกิดเงื่อนไขของการผลิตแสงเลเซอร์ก็มีทั้งที่เป็นของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สนะครับ สสารที่เรานำมาผลิตแสงเลเซอร์นี้เราเรียกรวมๆกันว่าตัวกลางเลเซอร์หรือเลเซอร์ medium เลเซอร์ทับทิมเป็นเลเซอร์ชนิดแรกของโลกซึ่งมีตัวกลางเลเซอร์เป็นแท่งของแข็งแท่งของแข็งนี้ คือสารอลูมิเนียมออกไซด์ที่เจือปนด้วยโครเมียมในอัตราส่วนต่อน้ำหนัก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีหลอดไฟแฟลชพันอยู่รอบๆด้านนอกเมื่อแสงวาบจากหลอดไฟแฟลชซึ่งทำหน้าที่เป็นพลังงานจากภายนอกกระตุ้นอิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงานชั้นต่ำสุดหรือ อี ศูนย์ ซึ่งเป็นสถานะพื้น อิเล็กตรอนเหล่านี้ก็จะกระโดดขึ้นไปบนระดับพลังงานชั้น อี สอง ก่อนจะตกมารอที่ระดับพลังงานชั้นกึ่งเสถียร อี หนึ่ง อย่างรวดเร็วเกิดสภาวะผกผันประชากรระหว่าง อี หนึ่ง และ อี ศูนย์ เมื่ออิเล็กตรอนที่ อี หนึ่ง ได้รับแสงวาบจากหลอดไฟแฟลชอีกครั้ง พวกมันก็จะพากันตกลงมายังระดับพลังงาน อี ศูนย์ และปล่อยโฟตอนซึ่งมีความยาวคลื่นอยู่ในช่วงประมาณ หกร้อยเก้าสิบสี่ นาโนเมตรออกมาเป็นจำนวนมาก เอ๊ะ แต่เลเซอร์ที่นำมาประยุกต์ใช้งานนั้นก็จะต้องผลิตขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีความเข้มที่มากพอด้วย เพื่อให้ได้แสงเลเซอร์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีความเข้มมากพอเราจึงต้องใช้แสงที่เกิดขึ้นในครั้งแรกๆกลับไปกระตุ้นอิเล็กตรอนในอะตอมอื่นๆให้ปล่อยรังสีออกมามากขึ้นและเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เลเซอร์ทับทิมและเลเซอร์ชนิดอื่นๆหลายชนิดใช้กระจกเงาสองบานสะท้อนแสงกลับไปกลับมาในตัวกลางเลเซอร์หลายๆครั้ง โดยประกบกระจกเงาทั้งสองไว้ที่ปลายทั้งสองด้านของแท่งทับทิม กระจกเงาทั้งสองจะสะท้อนแสงเกือบทั้งหมดเข้าไปในแท่งทับทิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งแสงเลเซอร์มีความเข้มมากพอ กระจกเงาหนึ่งในสองก็จะปล่อยเลเซอร์ที่มีความเข้มมากๆนั้นออกมาใช้งาน กระจกเงาทั้งสองบานนี้ทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์ที่มีชื่อเรียกว่า Optical Cavity หรือ Optical Resonator แม้ว่าเลเซอร์ทับทิมจะผลิตแสงเลเซอร์ได้แล้วแต่พลังงานจากหลอดไฟแฟลชส่วนหนึ่ง ก็จะสูญเสียไปกับการกระตุ้นให้อิเล็กตรอนขึ้นจาก อี ศูนย์ ไปอยู่ อี สาม ด้วย เพื่อให้การผลิตแสงเลเซอร์มีประสิทธิภาพและประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นเราจะใช้ตัวกลางเลเซอร์ที่มีพลังงานสี่ระดับและตัวอย่างของเลเซอร์ประเภทนี้ก็คือเลเซอร์ฮีเลียมนีออนซึ่งมีตัวกลางเป็นแก๊สผสมระหว่างฮีเลียมและนีออนในอัตราส่วน สิบต่อหนึ่ง โดยเริ่มจากการให้อิเล็กตรอนที่ได้จากกระแสไฟฟ้าเข้าไปชนกับอิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงานชั้นต่ำสุดของแก๊สฮีเลียมเพื่อกระตุ้นให้อิเล็กตรอนเหล่านั้นขึ้นไปยังระดับพลังงานชั้นที่สูงขึ้นของฮีเลียมจากนั้นอะตอมฮีเลียมในสภาพดังกล่าว จะไปชนกับอะตอมนีออนและถ่ายเทอิเล็กตรอนให้กับอะตอมนีออนในระดับพลังงานที่อยู่ใกล้เคียงกันโดยการชนกัน จนเกิดสภาวะผกผันประชากรระหว่าง อี สอง ซึ่งเป็นสภาวะกึ่งเสถียรและ อี หนึ่ง ของอะตอมของนีออน เมื่ออิเล็กตรอนจาก อี สอง ตกลงมายัง อี หนึ่ง พร้อมกับปล่อยโฟตอนหรือแสงเลเซอร์ออกมาแล้ว อิเล็กตรอนจะตกลงมาที่ระดับพลังงานชั้นล่างสุด และชนกับผนังของหลอดบรรจุแก๊สอย่างรวดเร็ว นั่นก็เท่ากับว่า อิเล็กตรอนเหล่านี้ได้กลับลงมาอยู่ที่สถานะเสถียรและพร้อมที่จะถูกอิเล็กตรอนในกระแสไฟฟ้า ชนให้กลับขึ้นไปอยู่ระดับพลังงานชั้นบนของอิเล็กตรอนฮีเลียมอีกครั้ง แต่ระดับพลังงานของอะตอมนีออนจริงๆแล้วมีความซับซ้อนมากกว่าที่เห็นในแบบจำลอง แสงเลเซอร์ที่ออกมาจากแก๊สผสมนี้จึงมีหลายความยาวคลื่น แต่ด้วยการจัดมุมของกระจกเงาทั้งสองบาน ที่ทำหน้าที่เป็น optical cavity ของเลเซอร์ฮีเลียมนีออนแตกต่างกัน ทำให้เราเลือกแสงเลเซอร์ที่มีความยาวคลื่นที่ต้องการเท่านั้นออกมาใช้งานได้ ความยาวคลื่นที่นิยมใช้งานสำหรับแสงเลเซอร์นี้ มีค่าประมาณ หกร้อยสามสิบสองจุดแปด นาโนเมตร นอกจากตัวกลางเลเซอร์ที่เป็นของแข็งและแก๊สแล้ว เรายังใช้ของเหลวเป็นตัวกลางเลเซอร์ได้ด้วยครับ ของเหลวที่นิยมใช้เป็นตัวกลางเลเซอร์ได้แก่ สารย้อมออร์แกนิกที่ละลายในของเหลวบางประเภท เนื่องจากระดับชั้นพลังงานที่ทำหน้าที่สถานะกึ่งเสถียรของตัวกลางชนิดนี้อยู่ชิดกันมากๆ จนมองดูเป็นแถบ เราจึงเรียกชุดพลังงานที่อยู่ชิดกันนี้ว่าแถบพลังงาน หรือ energy band เมื่ออิเล็กตรอนถูกกระตุ้นตกลงมาจากแถบพลังงาน พวกมันจึงให้แสงที่มีความยาวคลื่นหลายความยาวคลื่นที่ใกล้เคียงกันออกมา แม้ว่าแสงที่ออกมาจะมีหลายความยาวคลื่น แต่เนื่องจากกระบวนการผลิตที่มีลักษณะเดียวกัน เราจึงยังคงเรียกมันว่าแสงเลเซอร์อยู่เช่นเดิม แสงเลเซอร์ที่ได้ในกรณีนี้เป็นแสงเลเซอร์ชนิดที่เรียกว่าแสงเลเซอร์แถบกว้าง หรือ broadband laser จากตัวอย่างของเลเซอร์ที่กล่าวมาข้างต้น จะเห็นว่าเลเซอร์มีตัวกลางแตกต่างกันมากมาย ระดับพลังงานที่ก่อให้เกิดเลเซอร์ก็มีลักษณะแตกต่างกัน และวิธีส่งพลังงานเข้าไปกระตุ้นอิเล็กตรอนก็ยังแตกต่างกันไปด้วย แต่ไม่ว่าจะเป็นวิธีกระตุ้นด้วยแสง การชนกันของอะตอมดังที่กล่าวแล้ว ในปัจจุบันเรายังใช้กระแสไฟฟ้า การยิงด้วยอิเล็กตรอน หรือเรียกว่า electron bombardment และการปล่อยพลังงานทางเคมีเข้าไปกระตุ้นอิเล็กตรอนให้เปลี่ยนระดับพลังงานด้วย นอกจากนี้ตัวกลางเลเซอร์ที่แตกต่างกัน ก็ทำให้ optical cavity ที่ใช้ในการผลิตเลเซอร์ก็แตกต่างกันไปอีก ในกรณีของเลเซอร์ไดโอดซึ่งเป็นเลเซอร์สารกึ่งตัวนำที่หาซื้อได้กันทั่วไปในท้องตลาดนั้น เกิดจากการนำเอาสารกึ่งตัวนำต่างประเภท ซึ่งมีแถบพลังงานต่างระดับกันมาต่อกัน แถบพลังงานของสารกึ่งตัวนำที่เราพิจารณา จะมีอยู่สองประเภทคือ แถบ valence หรือ valence band ซึ่งเป็นแถบพลังงานชั้นล่างที่อิเล็กตรอนชอบอยู่ กับแถบการนำหรือ conduction band ซึ่งเป็นแถบพลังงานชั้นบน เมื่อนำสารกึ่งตัวนำที่มีแถบพลังงานต่างระดับกันมาต่อกัน ดังแบบจำลองที่เห็นนะครับ แล้วกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้า อิเล็กตรอนจากแถบ valence ของสารกึ่งตัวนำที่มีแถบการนำต่ำกว่า ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปยังแถบการนำที่สูงขึ้น จนเกิดสภาวะผกผันของประชากรขึ้นระหว่างแถบพลังงานทั้งสอง แล้วอิเล็กตรอนที่แถบการนำจะตกลงมาที่แถบ valence เช่นเดียวกับการเกิดเลเซอร์ชนิดอื่นๆ ในส่วน Optical Cavity ในกรณีของเลเซอร์ไดโอดนี้ก็จะอาศัยการสะท้อนที่ผิวหน้าของสารกึ่งตัวนำ และจากความหลากหลายของตัวกลางเลเซอร์ วิธีการป้อนพลังงานเข้าไปกระตุ้นอะตอม และ Optical Cavity ที่แตกต่างกัน โดยกระบวนการการผลิตเลเซอร์ดังที่กล่าวมาแล้ว ทำให้เราได้แสงเลเซอร์ที่มีความยาวคลื่นหรือสีที่แตกต่างกันได้ แสงเลเซอร์นั้นอาจจะเคลื่อนที่ออกมาอย่างต่อเนื่อง หรือที่เราเรียกว่าแสงเลเซอร์แบบต่อเนื่อง บางทีแสงที่ออกมาก็จะเป็นในลักษณะของคลื่นดล หรือ pulse ของแสงในช่วงเวลาสั้นๆเป็นระยะระยะ แสงเลเซอร์อาจจะเป็นแสงที่มีความยาวคลื่นเพียงความยาวคลื่นเดียว ซึ่งเป็นแสงที่บริสุทธิ์มากๆ หรือจะเป็นแสงที่มีความยาวคลื่นหลายๆความยาวคลื่นติดๆกันในลักษณะของเลเซอร์แถบกว้าง รวมถึงแสงเลเซอร์อาจเป็นได้ทั้งแสงโพลาไรซ์และไม่โพลาไรซ์ซึ่งเกิดจากการออกแบบของระบบเลเซอร์ได้อีกด้วย แสงเลเซอร์ที่มีความอาพันธ์สูงๆนั้น เราสามารถโฟกัสให้มันเป็นลำเล็กๆมากๆได้ นั่นหมายความว่าความหนาแน่นของพลังงานที่ได้ก็สูงมากขึ้นตามไปด้วย ด้วยเหตุนี้เราจึงนำมันไปใช้งานในด้านการตัด การเจาะที่มีความละเอียดสูงๆได้ดี แต่ก็แน่นอนว่าพลังงานที่สูงมากของมันนั้น ก็ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตตามไปด้วย และนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าแสงเลเซอร์ที่มีความเข้มน้อยๆเช่นเลเซอร์ pointer จะไม่มีอันตรายต่อมนุษย์นะครับ เพราะโดยปกติแล้วอวัยวะที่ไวต่อแสงมากที่สุดของมนุษย์ก็คือดวงตา เนื่องจากเลนส์ตาสามารถโฟกัสแสงให้ไปอยู่ที่บริเวณเนื้อเยื่อ ซึ่งทำหน้าที่รับแสงของมนุษย์ ที่เรียกว่าเรตินาได้พอดี แม้ว่าความเข้มของแสงจะไม่มากพอที่จะทำอันตรายต่อเรตินาได้ด้วยการรับแสงเพียงครั้งเดียว แต่การที่เรตินารับแสงที่มีความเข้มมากๆอยู่อย่างสม่ำเสมอ มันก็จะทำให้เกิดการเสียหายหรือตาบอดได้ ในขณะที่คลื่นย่านความยาวคลื่นอัลตราไวโอเลตและอินฟราเรดจะมีผลต่อบริเวณคอร์เนียของดวงตาเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับแสงเลเซอร์จึงติดเครื่องหมายเตือนเอาไว้ด้วย แต่เราควรหลีกเลี่ยงการมองแสงเลเซอร์ตรงๆ และใช้แสงเลเซอร์ด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ